ขั้นตอนแรกของการใช้งานนะคะ ก็คือใส่ถ่านบริเวณด้านหลังก่อนนะคะ การใส่ถ่านนะคะ ก็คือเปิดบริเวณด้านหลังออกมา จะเจอริบบิ้นนะคะ ตัวริบบิ้นวางแบบนี้แล้วก็ค่อยใส่ถ่านทับลงไปนะคะ ตัวขั้วลบจะเป็นขั้วที่ใหญ่กว่านะคะ ก็จะวางแบบนี้ เสร็จแล้วกดลงไป กดลงไปให้แน่นนะคะ ตัวริบบิ้นจะอยู่แบบนี้นะคะ เพื่อที่เวลาถอดดึงถ่านจะได้ง่ายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝา หลังจากนั้นหน้าจอจะยังมืดอยู่นะคะ เราสามารถเลือกโหมดที่ต้องการได้เลยนะคะ ว่าเราจะใช้โหมด TENS หรือว่าโหมด EMS นะคะ ถ้าเราจะใช้โหมด EMS เราสามารถตั้งค่าได้ตามใบที่แนบไปนะ มาตั้งค่าโหมด EMS กันก่อนนะคะ ตอนแรกเลือกโหมดที่ต้องการนะคะ ว่าจะเป็นโหมด S หรือโหมด A นะคะ S ก็คือ Synchronous Synchronous ก็คือกระตุ้นพร้อมกันทั้ง2 Channel ส่วน Alternate ก็จะกระตุ้นสลับกันนะคะ ตัวเริ่มแรก ที่จะตั้งค่าก็คือตัว ramp นะคะ ตัวนี้จะเป็นทางตัวลาดชันของคลื่น ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวทางลาดชันของคลื่น สามารถตั้งได้1ถึง8นะคะ เลือกแนะนำตั้งอยู่ที่ประมาณ 3 ก่อนนะคะ กดเซตนะคะ กดเพิ่มเป็น 3 โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็น on ตัว on ก็คือตัวช่วงที่กล้ามเนื้อหดตัวนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วงนี้ตัว on ก็คือตัวช่วงที่คลื่นปล่อยนะคะ กดเซตประมาณ 8 นะคะ เพิ่มกดเซตไปที่ on เป็น 8 เสร็จแล้วตัว off ตัว off ก็ตั้งเป็นช่วงที่กล้ามเนื้อคลายตัวก็คือจะเป็นช่วงนี้นะคะ ที่คลื่นไม่ได้ปล่อยกระแส ก็จะเลือกที่ประมาณ 2 ไปที่ off เลือกเป็น 2 กดต่อไป ตัว pulse width ก็คือช่วงความกว้างของกระแสไฟก็คือจากตัวปล่อยมาถึงตรงนี้ก็คือช่วงนี้นะคะ ก็คือเลือกตั้งอยู่ที่ 270 กดเซตไปตั้งเพิ่มเป็น 270 เสร็จแล้วตัว rate ก็คือช่วงความถี่นะคะ ก็คือจังหวะการปล่อย ก็ตั้งไว้ที่ 130 นะคะ เพิ่มไปเป็น 130 นะคะ ตัวนี้เราสามารถปรับตั้งค่าได้แล้วแต่เราอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นค่าที่แนะนำไปเท่านั้นนะคะ ถ้าเราใช้แล้วแล้วเหมือนเราไม่ค่อยชอบว่ามันกระตุ้นถี่ไปหรือว่ากระตุ้นช้าไปก็สามารถกดเพิ่มหรือลดได้ โอเคค่ะ 130 ส่วน time ตัวนี้ เซตตำแหน่งละ 20 ได้ ต่อจุดได้ค่ะ เสร็จแล้วหลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วก็ เสียบสายนะคะ เสียบสายกับแผ่นแปะ ตัวสายสามารถเสียบได้2 channel เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวสาธิตให้ดูก่อนจะเสียบ1 channel ก่อนนะคะ ก็คือเสียบลงไปให้แน่น เสร็จแล้ว เสียบสายกับแผ่นแปะอิเล็กโทรดนะคะ เดี๋ยวลองแปะกล้ามเนื้อแขนให้ดูนะคะ ก่อนแปะแผ่นแปะก็เช็ดกล้ามเนื้อ ด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ตัวท่ากล้ามเนื้อแขน ตัวอันนี้จะเป็นตัวกระดกข้อมือขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยววางมือให้เห็น ตัวนี้ติดตัวกระดกข้อมือขึ้น ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ส่วนมากถ้าแปะตัวกระตุ้นกล้ามเนื้อจะใช้ขั้วดำแปะอยู่เหนือ แปะเหนือขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยแปะขั้วแดงอยู่ส่วนปลาย รอให้แห้งแล้วก็แปะลงไป ก็คือสามารถเพิ่มไฟให้เห็นการหดตัวของกล้ามเนื้อ